เพราะวันนี้เป็นวันตรวจสุขภาพประจำปีของชาบูชาโคเองค่ะ เย้ ก้อนหมูยอหนัก สามจุดสี่ กิโลค่ะทุกคน เราจะทำเพิ่มก็คือถ่ายพยาธิประจำปี แล้วก็กิน NexGard Spectra เนาะ แล้วก็ เอ่อเจาะเลือดเพื่อตรวจค่าเลือดเนาะ แล้วก็เอ็กซเรย์เนี่ยอุปกรณ์ที่เนี่ยค่อนข้างเยอะทุกคนดูสิเอาเลยแบบอาบน้ำเช็ดหูใดๆ ฉีดวัคซีนเรียบร้อยนะคะ ครั้งต่อไปก็คือปี หกเจ็ด เพราะฉะนั้นจากนี้ไปใครเจอชาบูชาโคก็ทักทายได้เด็กๆฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Furnation ชาบูค่ะ ตื่นเต้นไม่ไหวแล้ววันนี้เพราะอะไรรู้ไหมคะทุกคน เพราะวันนี้เป็นวันตรวจสุขภาพประจำปีของชาบูชาโคเองค่ะ เย้ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โคราชเนอะที่โคราชเราจะมีโรงพยาบาลประจำที่แบบไว้ตรวจสุขภาพทำวัคซีนประจำปีของชาบูชาโคชื่อโรงพยาบาลสัตว์บ้านหมอต้น แล้วก็เหมือนเขาจะมี pet shop ที่เป็น pet shop ร้านใหญ่เออแบบถือว่าเป็น pet shop ร้านที่ใหญ่มากๆของโคราชเลยอะเอาจริงๆเนอะอะแต่เดี๋ยวเราไปตรวจสุขภาพกันก่อนว่าวันนี้มีโปรแกรมอะไรบ้างคือชาบูชาโคเนี่ยนะคือนึกว่ามาเดินเล่นโซนนี้ไงใช่ไหมก็เลยตื่นเต้นมากแต่เดี๋ยวลองไปดูนะว่าพอถึงข้างในปุ๊บก็คือหงอยอะเดิน เนี่ยยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัว ไป ว้าว ชาบู พี่ให้พี่พยาบาลชั่งน้ำหนักหน่อยนะคะ ก้อนหมูยอหนัก สามจุดสี่ กิโลค่ะทุกคน ก้อนหมูยอน้อยอะก้อนหมูยอกลับมาโอ้ยใครจะไปคิดว่ามาหาหมอโอ้ย ชั่งชั่งน้ำหนักอย่างเดียวครับชั่งน้ำหนักอย่างเดียวก่อนชาโคหนักเท่าไหร่ สามจุดสี่ สามจุดสามห้าหนักเท่าๆกันแหละทุกคนอันนี้คือสิ่งที่ชาบูชาโคจะมาทำนะคะก็คือวัคซีนรวมหกโรคมีไข้หัดลำไส้อักเสบฉี่หนูตับอักเสบหลอดลมอักเสบแล้วก็พิษสุนัขบ้ารวมอันนี้หกโรคเนาะสามร้อยยี่สิบบาทแล้วก็เราจะทำเพิ่มก็คือถ่ายพยาธิประจำปีแล้วก็กิน NexGard Spectra เนาะแล้วก็ เอ่อเจาะเลือดเพื่อตรวจค่าเลือดเนาะแล้วก็เอ็กซเรย์เออตามนี้เลย ทุกคนตอนนี้ก็คือนั่งรอเนาะเด็กๆก็คือมีความร้อนรนเต็มที่นั่งรอเดี๋ยวเขาจะเจาะเลือดแล้วก็เดี๋ยวจะไปขึงเพื่อเอ็กซเรย์เนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยรอผลอีกทีคือแนะแนะนำว่าถ้าอยู่โคราชมาที่นี่เนื่องจากว่าเป็นโรงพยาบาลที่ค่อนข้างใหญ่ไม่ต้องส่ง เลือดอะไปตรวจแลบข้างนอกก็คือสามารถรอผลที่นี่ได้เลยแล้วก็สำหรับเราเรารู้สึกว่าหมาเราอะค่อนข้างมีอายุแล้วเนาะอย่างชาบูเนี่ยมีโรคที่ต้องเหมือนมีสถานะที่ต้องมอนิเตอร์ทุกปีก็คือขนาดของหัวใจซึ่งมันเป็น ซึ่งมันเป็นเหมือนโรคตามสายพันธุ์ของชิวาว่าอยู่แล้วที่พอแก่ตัวไปแล้วแบบหัวใจจะโตใช่ไหมชาบูเนี่ยก็คือมีมีมีภาวะนิดหน่อยที่ต้องแบบมอนิเตอร์ทุกปี ส่วนชาโคอ่ะเขาจะมีประเด็นเรื่องแบบเข่าอ่ะเข่าที่ขาหลังเนาะแล้วก็จะมีตุ่มเป็นเหมือนตุ่มที่คอ ซึ่งแบบยังไม่ได้เจาะดูว่ามันเป็นตุ่มน้ำหรือก้อนเนื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็มอนิเตอร์ขนาดอยู่ เพราะฉะนั้นทุกปีอ่ะก็คือยังจะต้องมาหาหมอซึ่งเรารู้สึกว่าอันนี้มันก็เป็นเหมือนภาระเอ้ยไม่ใช่สิเป็นความรับผิดชอบของแม่หมาเนาะที่ภาระด้วยหรือเปล่า เป็นความรับผิดชอบของแม่หมาที่แบบเออทุกปีเราก็ควรจะมาดูว่าสุขภาพแบบเด็กๆเป็นยังไง ที่สำคัญคือเราแนะนำเลยว่าแบบสำหรับอ่ะสำหรับใครที่รู้สึกว่าฉีดวัคซีนแค่แบบพิษสุนัขบ้าก็พอแล้วเราแนะนำให้แบบเพิ่มอีกนิด เนื่องจากว่าอย่างชาบูชาโคเนี่ยช่วงเนี้ยจะเห็นว่าไปเที่ยวบ่อยมาก พอไปเที่ยวบ่อยมากแล้วก็แบบไปเดินตามสนามหญ้าตามอะไรเงี้ยบางทีมันจะไป pick up แบบเชื้อโรคหรือว่าแบบเชื้อราหรือเชื้ออะไรต่างๆอ่ะการทำวัคซีนทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มอนิเตอร์สุขภาพป้องกันไว้ก่อนอ่ะมันก็เป็นมันก็เป็นเหมือนทางป้องกันที่ดีดีกว่าแบบรอเป็นแล้วก็ค่อยแบบเออต้องไปรักษาอะไรกันใหญ่โตเนาะก็เราก็ทำป้องกันทุกทางเท่าที่จะทำได้เนาะวันนี้หมอประจำของชาบูชาโคไม่อยู่หมอลลิตาจะคิดถึงชาโคไหมเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดูว่าตรวจเลือดแล้วแล้วก็ผลเอ็กซเรย์อะไรจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปปลอบใจที่ pet shop เดี๋ยวระหว่างรอผลค่าเลือดเดี๋ยวเราแบบเดินข้ามไป pet shop กันดูว่าแบบซื้อขนมอะไรปลอบใจเด็กๆบ้างเนาะ
หลอดลมก็ก็ไม่ได้มีอ่าภาวะตีบตันอะไรนะครับ
อ๋อ
ก็ยังก็ยังดูปกติ
ค่ะ
นะครับดูดูไม่ได้มีช่วงไหนที่ดูแคบเป็นพิเศษนะฮะ
ค่ะ
ในส่วนของหัวใจก็ถ้าดูด้วยตาก็เหมือนไม่ได้โตเกินมาตรฐานเท่าไหร่
อืมอืม
อ่าเพราะว่ามันตรงนี้หลอดลมตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันมันโตในห้องบนห้องบนเนี่ยมันจะอาจจะทำให้ตรงหลอดลมเนี่ยมันยกขึ้น
อ๋อ
นะครับแต่อันนี้มันหลอดลมก็ลงมาเป็นปกติ
ค่ะ
อ่าอันนี้คือขั้วปอดนะครับส่วนตรงนี้คือหัวใจ สิบจุดเจ็ดนะครับผมก็ถือว่ายังยังไม่ใหญ่เกิน
อืมอืมอืม อ๋อ
นะครับ
โอเค
อ่าอันนี้เป็นช่องท้องเนาะถ้ามีแก๊สอยู่บ้างก็ไม่ก็ไม่มีอะไรครับเป็นเรื่องปกติไม่ได้ดูเยอะ
ค่ะ อ๋อ อ๋อแต่เนี่ยเป็นตลอดเลยเนาะ
เยอะจนน่ากลัวอะไร อันนี้แก๊สในลำไส้แล้วก็มีกระเพาะอาหารก็ไม่ได้เห็นสิ่งแปลกปลอมอะไรนะ
ค่ะโอเค
จ้ะ
มันมีมีก้อนที่โตขึ้นมาแต่ทรายอะสังเกตมาตลอดคือมันไม่ได้โตขึ้น
อืม ครับ
อืม
โตก็โตขึ้นนิดเดียวแบบ
คือมันใช่มันมันไม่ได้โตแบบ
นิดคือ คือลักษณะมันเป็นเป็นเนื้องอกอะครับอืมอยู่ที่อยู่ที่ชั้นใต้ผิวหนังอ่า
อ๋อ พูดว่าเนื้องอกเลยกลัวเลย
ก็แนวแนวโน้ม ถ้ามาเป็นเนื้องอกก็คืออาจจะน่าจะไม่น่าจะไม่ใช่เนื้อร้ายเพราะว่าถ้าในธรรมชาติของเนื้อร้ายมันจะโตขึ้นเร็ว
อ่าอ่า อ๋อค่ะ
ครับภายในแบบอ่าภายในสัปดาห์หรือเดือนเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่า
อ๋อ
โตขึ้นเร็วผิดปกติใช่
อ๋อเร็วขนาดแบบหลักเดือนหลักสัปดาห์เลยใช่ไหมอ๋อค่ะ
ใช่ใช่ครับ อันนั้นก็จะเป็นลักษณะของแนวแนวแนวโน้มจะเป็นเนื้อร้ายแต่ถ้าเนื้องอกเนี่ยก็คือช้ามากแต่อาจจะโตขึ้นแต่ว่าก็จะโตช้าๆ
อ๋อ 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 อ๋อ
เป็นปีๆอย่างนี้แหละครับอืมก็ก็ถามว่ามันอันตรายไหมมันก็
อืม
อ่าถ้าถ้าจริงๆถ้าเราไม่สบายใจจริงๆก็ควรถ้าเจอก็ควรเอาออกเพราะว่าถามว่ามันเป็นเนื้อไม่ใช่เนื้อร้ายจริงแต่ว่าในอนาคตมันก็มี
อ๋อ อ่า
โอกาสที่มันจะเปลี่ยนไปเป็นเนื้อร้ายได้ครับ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นคราวหน้าก็คือสามารถทำพร้อมกันกับขูดหินปูนได้ใช่ไหมโอเคเออเดี๋ยวมามานัดให้นะคอดี้
ใช่ครับใช่ครับสามารถทำด้วยกันครั้งเดียวได้ ใช่หลอดลมก็คล้ายๆกันนะครับก็คือเป็นท่อตรงลงมาไม่มีได้ไม่มีส่วนไหนแคบ
เออ อ๋อโอเค
นะฮะอืม แล้วก็ตัวหัวใจก็ถ้ามองเบื้องต้นก็ไม่เกินไม่เกินสามช่อง
ดูเล็กกว่าชาบูจริงๆเนาะ
ใช่ครับเล็กๆก็หน่อย
ดูเล็กกว่าหน่อยจริงๆอืม
ก็คือก็คือเล็กเล็กกว่าจริงๆนิดนึง ถ้าเทียบถ้าเทียบ
หลอดลมก็ใหญ่กว่าด้วย
ครับผมถ้าเทียบกับอ่าช่องของอ่าซี่โครงใช่ครับมันก็ไม่เกินสามช่องเนาะแล้วก็
ซี่โครงใช่ไหมคะอืม ยังไม่ถึงสามช่องเลยอะหัวใจจิ๋ว
ใช่ใช่ ปอดเนื้อปอดก็ยังก็ดูปกติอยู่นะครับมีขาวๆนิดหน่อยตามอายุ
ค่ะ อ๋อ
นะฮะรอบๆนะฮะ
จริงๆแปดขวบก็คือถือว่าอยู่เยอะแล้วใช่ไหม
ใช่ครับเริ่มเข้าสู่ก็คือเข้าสู่วัยชราแล้วนะเอาพูดง่ายๆก็จะอยู่ประมาณ
ไม่นะ อืม
ใกล้ๆเคียงกัน เก้าจุดเจ็ด
อืม
เก้าจุดเก้า ครับอาจจะแบบมันอย่างที่บอกคือเป็นจังหวะหายใจออกปุ๊บมันก็จะจุดที่จะอยู่
ค่ะ
อย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
ตัวเลขออกมาก็อยู่ประมาณนี้ก็คือไม่ยังไม่เกินค่าปกติ
ค่ะ อืม
นะครับก็ก็ถือว่าสบายใจได้อืม
ยังไม่มีอาการเนอะเย่เก่งมากเลยครับ ทุกคนก็คือโดนเอ็กซเรย์แล้ว โดนเจาะเลือดแล้ว ก็เดี๋ยวรอผลแลบแป๊บหนึ่งประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเดินไปที่โซน pet shop จริงๆที่เนี่ยเขามีสระว่ายน้ำด้วยนะ ก็คือช่วงนี้เหมาะมากกับการแบบมาว่ายน้ำกับสัตว์เลี้ยงใช่ป่ะ เดี๋ยว insert คลิปให้ดูชาบูชาโคก็เคยมาว่ายที่นี่ แล้วก็เดี๋ยวเผื่อ เดี๋ยวเผื่อแบบคราวหน้าเราแบบมาทำคลิปว่ายน้ำที่นี่กัน อ่ะ ไปซื้อขนมกันก่อน รอดู มีเพื่อนด้วย <laughs> มา ไปเร็ว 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 ขออนุญาตโปรโมทสินค้าตัวเองหน่อยค่ะ มีบูแอนโคขายที่นี่ด้วยเออ แต่ก็คือมันเป็น pet shop ที่แบบค่อนข้างใหญ่ทุกคนแบบใหญ่มากๆ คือแบบปกติแล้ว pet shop ต่างจังหวัดจะไม่ค่อยใหญ่เนาะ แต่ที่นี่ก็คือใหญ่แล้วก็แบบของครบทั้งแบบของกิน แล้วก็แบบอุปกรณ์ของใช้ต่างๆ แล้วก็แบบเนี่ยมีแบบเออเขาเรียกว่าอะไรนะ อาหารบาฟด้วยเออแล้วก็มีไอติมด้วยสำหรับแบบหมาบ้านไหนที่กินบาฟก็อาจจะต้องถ่ายพยาธิบ่อยกว่าชาบูชาโคนิดนึงนะชาบูชาโคอาจจะแค่ปีละครั้งตอนนี้คือแบบก็ยังโอเค ถ้ากินบาฟก็อาจจะต้องถ่ายพยาธิบ่อยกว่านี้อ่าเดี๋ยวลองดูว่าแบบเราจะได้อะไรกลับบ้าน น่าจะต้องทิชชู่เปียกแล้วแม้บูโค เอาไปเช็ดหน้าสำหรับหน้าร้อนซื้อไอติมดีกว่าไหมลองเอาซื้อไอติมให้เด็กๆชิมอ่ะเดี๋ยวเดินเล่นก่อนว่ามีอะไรบ้างไปกัน อุ้ยคุกกี้น่ารัก คุกกี้น่ารักไหม คุกกี้ก้นคอกี้ น่ารักที่สุด ไป โอ้ my god น่ารักที่สุดอ่ะ ดูดิมีโคอาล่ากับอันเนี้ย อันนี้น่ารักมากเลยอะดูดิ ชาบูชาโคนะ หนึ่งในข้อดีของชาบูชาโคที่ช่วยแม่ประหยัดก็คือไม่เล่นของเล่นแบบเด็กๆบ้านนี้ไม่เล่นของเล่นเราก็เลยแบบไม่ได้ซื้อของเล่นเลย เนี่ยอุปกรณ์ที่เนี่ยค่อนข้างเยอะทุกคนดูสิเอาเลยแบบอาบน้ำเช็ดหูใดๆ มา มา ไหนไปดูซิไปดูซิ คอนโดแมวน่ารักเลี้ยงแมวกับแม่ นี่ มากัน มากัน มาทางนี้ก่อน มาทางนี้ก่อน ชามน่ารักจังเป็นแบบหน้าคิดดี้ เฮ้ย เราต้องเตรียมป่ะนะเป็นตรุษจีนปีหน้า เผื่อใครแบบว่าต้องใส่ปลอกคอกันแบบว่าเลียแผลอะไรใดๆ ไหนมาดูซิฝั่งนู้นมีที่นอนนุ่มๆไหม อุโมงค์คริสต์มาส น่ารักจังอะ ที่นอนน่ารักจัง เดี๋ยวก็มีแบบที่นอนอันใหญ่ๆไว้ให้แบบน้องหมาใหญ่ๆด้วย ตลาก ลงไปซื้อติมดีกว่าไป เพราะว่าไม่มีพื้นที่ให้ซื้อที่นอนอีกต่อไปแล้ว มีที่นอนเยอะเกินไปแล้วมา รอครับ รอ รอครับ ทรายแมวที่นี่เยอะมาก คือเยอะมากจนเราอยากจะซื้อไปฝากหลานเราเลยอะ คือเอาจริงๆป้าวงการทรายแมวจะไปสุดที่ไหน เพราะล่าสุดคือเป็นกลิ่นป๊อปคอร์นค่ะทุกคน วงการทรายแมวจะไปสุดที่ไหน เราต้องซื้อไปฝากหลานเราแล้วหรือเปล่าเนี่ย ราคาดีอยู่นะ เพราะว่าเราซื้อที่กรุงเทพแพงกว่านี้แหละ เอาละทุกคนเราจะส่งไอติมให้หมาแล้วนะ สีฟ้านี่รสอะไรนะ รสนมแพะ อันนี้รส เฮ้ย รสสตรอเบอรี่แหละ แล้วก็รสเนื้อรสตับ ดูเหมือนรสนมแพะจะขายดีสุดเลยเนาะ แต่ว่าสายเนื้ออย่างบ้านเราก็คือ ซื้อรสเนื้อไปชิมจ้า ซื้อรสเนื้อไปชิม ของน่ารักจังเลยอ่ะ ดูดิ เอาไปใส่ชาบูชาโคไหม สกูปยักษ์
สกู๊ปหัวชาโคดิ
สกูปยักษ์ ชาโค นี่ถ้าเราเลี้ยงโกลเด้นหรืออะไรแบบเนี้ย ต้องใช้สกูปยักษ์แบบเนี้ยแหละ
อ่าดูในส่วนของเม็ดเลือดกันก็ได้ครับ เม็ดเลือดแดงเนี่ยปกติดีนะครับ ห้าสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในตรงนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าอยู่ในช่อง normal นะครับ ก็คือเลือดไม่ได้มีภาวะเลือดของโลหิตจางอะไรปกติ
ค่ะ
เม็ดเลือดขาวก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ อันนี้เอาหลักๆนะ
ค่ะ
แปดพันเจ็ดร้อย
ค่ะ
นะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ปกติ นะครับผม
ค่ะ
อ่า แล้วก็ตัวเกล็ดเลือด สามแสนสามหมื่นหกพัน นะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ปกติ
ค่ะ
นะครับ อ่า ก็คือในกลุ่มของเม็ดเลือดเนี่ยผมมองว่าโอเค
ค่ะ
นะครับ มีในส่วนของขนาดของเม็ดเลือดแดงหรืออะไรอาจจะเล็ก อ่า เล็ก เล็กบ้างอะไรเงี้ยครับไม่ ผมว่าไม่ได้
อ๋อ
ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
อ๋อ
คราวนี้ในส่วนของเคมีในเลือดเนี่ย มันจะมีตัวน้ำตาลในเลือด อ่ะ เก้าสิบ นะครับ ก็ปกตินะ
ค่ะ
อ่า ไม่ ไม่ ไม่ต่ำไม่สูงนะครับไม่มีเรื่องของเบาหวานโปรตีนในเลือดก็ดูโอเค
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดจุดห้า นะครับ
ค่ะ
อ่า คราวนี้ค่าตับเนี่ย หกสิบ นะครับ ปกตินะครับ ค่าเกี่ยวกับเรื่องตับถุงน้ำดีก็ ก็ปกตินะครับ ไม่มีการอักเสบนะครับ คราวนี้มันจะมีอันนิดนึงในเรื่องของค่าไต มันสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็คืออยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นะครับ
ค่ะ
ปกติไม่เกิน หนึ่งจุดแปด
อา
นะครับอ่า ซึ่งค่านี้เขาไม่ เขาไม่ เขาไม่ได้ขึ้นมาเมื่อปีที่แล้วที่ตรวจอ่าช่วงเดียวกันเนี่ย
อืม ๆอืม
ปีหนึ่งปีพอดีเนี่ย
ค่ะ
ตอนนั้นเขาปกติแต่ตอนนี้มันขึ้นมานิดนึง
ปกติใช่ ค่ะ
นะครับ ตรงเนี้ยมันพอมันขึ้นมานิดนึงเนี่ย มันก็เป็นไปได้สองอย่างหนึ่ง มันอาจจะขึ้นแบบชั่วคราว
อืม
ชั่วคราวหมายถึงว่ามันเป็นเรื่องของ ขาดน้ำ
อ๋อ
อ่า กิน กินน้ำ กินอ่ะ อาจจะนะครับ คือกินน้ำน้อยไปหน่อย
อืม เป็นไปได้เลย
ก่อนก่อนที่จะมาตรวจเนี่ยครับอ่า
ค่ะ
มันอาจจะเป็นในกรณีนั้น
ค่ะ
กับอีกอันนึงกรณีนึงคือ ไม่ ไม่ใช่แบบชั่วคราว เขาเรียกว่าเป็น เป็นลักษณะของ ของไตมันเสื่อม
ค่ะ
อ่า ถ้าเป็นคนก็คล้ายๆไตวายเรื้อรัง
ค่ะ
นะฮะ เป็นลักษณะของไตวายเรื้อรัง ไตมันเสื่อม
อืม
ตรงเนี้ย
อืม
มันก็อาจจะเป็นไปได้อีก เพราะว่าอายุน้องเยอะนะฮะอ่า
อือ ๆอืมค่ะ
ตรงเนี้ยมันต้องตามดูนะครับ
ค่ะ
ก็คือแต่ก็หลังจากนี้ก็คือกลับบ้านไปเนี่ย ก่อนที่จะได้มาตรวจในครั้งหน้าเนี่ย เราต้องให้น้องลองกินน้ำเยอะๆ
ค่ะ อ๋อค่ะ
กินน้ำเยอะๆ เจ้าของเอาไซลิง
ป้อนเลย
ป้อนเลยป้อนป้อนนึกได้ก็ป้อน
อืม
นึกได้ก็ป้อนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมันอ่าได้ทั้งวันนะครับ คือกินเยอะๆไปก่อนก็ดีเรื่องของน้ำ
ค่ะ ค่ะ
แล้วตรวจซ้ำ
อืม อืม
อ่า ถ้ามันยังสูงอยู่ก็ ก็มีแนวโน้มว่ามันจะเป็นไปได้ว่า
อืม อืม ๆ
มันเริ่มเป็น เขาเรียกเขาเรียกว่าเริ่มเป็นไตวาย
อืม ค่ะ
เรื้อรัง
ค่ะ
ครับอ่า
อืมค่ะ
อันนี้ในส่วนของชาบูก็จะมีเรื่องไตอย่างเดียว
ค่ะ
อย่างอื่นผมว่ายังโอเค
อืม
นะครับ เม็ดเลือดขาว ดับเบิลยู บี ซี platelet นะครับ เกล็ดเลือดเนี่ยทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์ normal หมดเลยนะครับ อ่า ก็ตามอายุอะเนาะ ก็ยังยัง
โอ้เก่งมาก ชาโค
ใช่ครับ ก็ตัว น้ำตาล เก้าสิบสอง เนี่ยก็อยู่ตรงกลางเนาะ ครีเอตินีนนะค่าไตเห็นไหมนะฮะ หนึ่งจุดเจ็ด
ค่ะ
ถามว่าปกติไม่เกิน หนึ่งจุดแปด อ่าก็
ค่ะ ก็อาจจะสูง
ก็จะ
ๆ นิดหนึ่ง
ขอบ ขอบบนขอบบนอ่า
ขอบนเออ
ของเสียในเลือดเมื่อกี้ สี่สิบ เนาะ ของชาบูก็ของเขา ยี่สิบห้า ก็อยู่ อยู่ในเกณฑ์แต่ก็ยังขอบบนอยู่
ก็อยู่ในเกณฑ์
เพราะว่ามันเป็นอาจจะด้วยอายุด้วยกับผมไม่แน่ใจเรื่องการกินน้ำเขาอะไรนะ
ค่ะ
แต่ว่าโปรตีนในเลือดปกติ
ค่ะ
นะครับ
ทุกคนมาสรุปผลประกอบการในวันนี้ อันดับที่หนึ่ง ฉีดวัคซีนเรียบร้อยนะคะ ครั้งต่อไปก็คือปี หกเจ็ด เพราะฉะนั้นจากนี้ไปใครเจอชาบูชาโคก็ทักทายได้เด็กๆฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว เน้นย้ำความสำคัญอีกนิดนึง อันนี้ไซไปเจอแผ่นพับมาคือหลายๆโรคติดต่อในน้องหมา คือมันเกิดมาจากการที่น้องหมาไปสัมผัสพวกแบบสารคัดหลั่งอะ เป็นแบบฉี่เอยแบบอุจจาระเอยน้ำลายอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าน้องหมาตัวอื่นที่เขาแบบมีโรคอะ เหมือนฉี่ไว้หรือว่าแบบอึไว้อะไรอย่างงี้เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราไปโดนเราก็จะป่วยตามเพราะฉะนั้นเราป้องกันไว้ดีกว่าเพราะยังไงแล้วแบบเนี่ยเด็กๆก็คือจะต้องเดินสนามหญ้าอย่างนี้แน่นอนอ่ะมาดูที่ราคาเนาะถ่ายพยาธิเม็ดละเจ็ดสิบบาทกินเน็กกาดไปสามร้อยห้าสิบแล้วก็เอ็กซเรย์ฟิล์มแผ่นละห้าร้อยแล้วก็ตรวจค่าเคมีตรวจเลือดเนาะตรวจเลือดครบชุดแบบชุดใหญ่บวกค่าเคมีในเลือด หนึ่งพัน บาทแล้วก็ค่าคุณหมอหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็วัคซีนสามร้อยยี่สิบเนาะสองคน รวมกันเป็น สี่พันหกร้อย เนาะ ราคาถือว่าราคาดีเลยถ้าเกิดว่าเป็นในกรุงเทพน่าจะไม่ได้ราคานี้แล้วก็พูดถึงผลเลือดชาบูชาโคนิดนึงอันเนี้ยฝากไว้ก็คือนอกจากเราทำวัคซีนแล้วเนาะในฐานะแม่หมาเราอาจจะต้องยอมรับนิดนึงว่า น้องหมาของเราอะอายุเยอะแล้วคือ เหมือน เป็นความเคยชินเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเด็กๆยังร่าเริงสดใสเหมือนเดิมแล้วก็รู้สึกว่าเด็กๆยังไม่แก่เลยแต่ผลเลือดอะมันไม่โกหกเนาะเพราะฉะนั้นอะก็คือต้องยอมรับแล้วแหละว่าเด็กๆอะเริ่มมีอายุมากขึ้นและต้องยอมรับว่าสองคนเนี้ยอายุต่างกันมากเพราะฉะนั้นแล้วอะ คือเราอะเลี้ยงโดยที่ชาโคได้กินอะไรชาบูก็จะได้กินแบบนั้นชาบูได้กินอะไรชาโคก็จะได้กินอย่างนั้นเพราะฉะนั้นแล้วอะเราอะต้องยอมรับแล้วว่ามันอาจจะไม่ได้แล้วคือชาชาโคอาจจะยังอยู่ในช่วงที่ยังโอเคอยู่ส่วนชาบูอาจจะอาจจะอาจจะไปถึงในจังหวะที่เขาอะต้องได้รับการดูแลแบบผู้ใหญ่แบบคนสูงอายุมากกว่านี้เพราะฉะนั้นอะปริมาณขนมที่เราให้กินปริมาณน้ำที่เราให้กินคือมันจะต้องมอนิเตอร์แยกกันแล้วเนาะเพราะฉะนั้นแนวทางก็คือชาโคเนี่ยเมื่อกี้ที่เห็นผลเลือดเนาะคือยังปกติทุกอย่างไม่มีอะไรเลยก็เราก็คงไว้ตามนี้ส่วนชาบูอ่ะคือก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอันดับที่หนึ่งเลยอ่ะคือต้องกินน้ำเยอะกว่านี้เพราะว่าคุณหมอสงสัยว่าแบบอาจจะเป็นเพราะว่าไม่กินน้ำเพียงพอซึ่งแบบคือยอมรับตรงนี้เลยอะว่าไม่กินน้ำคือคิดดูว่าทุกคนแบบ เราอะเทน้ำให้ชามหนึ่งใช่ปะทั้งวันสองคนกินด้วยกันอะยังไม่หมดเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องปรับพฤติกรรมตรงนี้แล้วก็ต้องยอมรับความจริงที่ว่าชาบูอะค่อนข้างมีอายุมากแล้วเนาะเพราะฉะนั้นอาหารเอยขนมเอยก็คือต้องมีการปรับปริมาณให้แบบเป็นไปตามสัดส่วนตามอายุที่ถูกต้องก็เดี๋ยวมอนิเตอร์กันอีกทีว่าอีกสองอาทิตย์สามอาทิตย์อีกสามอาทิตย์เนาะมาแบบตรวจอีกทีนึงว่าเป็นยังไงบ้างจริงๆอะชาบูเคยมีเคยมีเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ condition เรื่องไตอะมาตั้งแต่ตอนที่แบบยังไม่สิบขวบเลยด้วยซ้ำมั้งแต่ก็ เรียกว่าถ้าเรารู้เร็วเนาะถ้าเรารู้เร็วเราก็จะปรับพฤติกรรมได้เร็วเราก็แบบแก้ไขปัญหาได้เร็วเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าแนะนำให้มาตรวจสุขภาพแนะนำให้มาทำวัคซีนแล้วก็แบบมอนิเตอร์แบบค่าต่างๆอย่างต่อเนื่องเนาะ อืมก็คือต้องยอมรับแล้วแหละว่า พออายุสิบสามคือมัน มันไม่เหมือนแปดขวบเนาะแล้วก็แปดขวบเนี่ยก็คือ ก็ต้องถือว่าแบบอายุเยอะแล้วเหมือนกัน ก็เอาเป็นว่าทั้งสองคนนะอายุเยอะแล้วแม่ต้องยอมรับความจริงแล้ว แล้วก็ต้องเรื่องต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างจริงจังทั้งตัวหม่าม้าเองแล้วก็ตัวเด็กๆเองเนาะอ่ะตามนี้ทุกคนปิดคลิปแล้ว ก็ฝากทุกคนไปตรวจสุขภาพทำวัคซีนประจำปีให้เรียบร้อยด้วยนะคะเนาะ จะได้เด็กๆจะได้อยู่กับเราไปนานๆเนาะเนาะเนาะอ่ะไปบ๊ายบายทุกคนและ ฝากความรักถึงเด็กๆที่บ้านทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วหงอยๆนิดหน่อยเลยม้าเนี่ยแหละหงอยนิดหน่อย ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย บ๊ายบายชาบูมาโอโอเร็วชาบูมาโอโอนะ บ๊ายบาย